กราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันใน FIFA Mobile นะฮะ เปิดมายังวะ เปิดแล้วล่ะ เปิดแล้วเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำการ
เดาะ เดาะได้ไหม เดาะลงไปดิ
มาเล่นนะฮะ
เดาะลงไปอยู่ดิ เฮ้ย ลงไปหน่อย
อาจจะมีเสียงแทรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหมนะ ถ้ามีก็ขออภัยเอ้ยขอโทษสำหรับคลิปที่แล้วด้วยนะฮะ เสียงมันก้องอ่ะทุกคนขอโทษนะครับ
ไม่จะเปิดคลิปเฉย ไม่ได้จะเปิดคลิป
น่าจะขัดใจทุกคนนะครับ เสียงกล้องที่แล้วผมไม่ได้อันนี้ด้วยมือใหม่ ทีมอะไรดีทีมอะไรดีทุกคน นะทุกคนเลยนะ อะไรนะเมสซี่เหรอ ใครเมสซี่เมสซี่ พูดเองคุยเองก็ได้ไหม
โอเค อันเดียวมันไม่
มีไหมทีม
ใจหรอก
อืม อื
สิ่งที่วัยรุ่นสะใจ
ม ไปเลยแล้วกัน ผมจำไม่ได้เมสซี่อยู่ประเทศอะไรไม่รู้ประเทศนี้แล้วไหมนะพัดอีผมไม่ค่อยยุ่ยอย่างบอลเท่าใหญ่ แทบไม่รู้เลยทุกคน แค่รู้ชื่อนักเตะบางตัว มาทุกคนพร้อมนะ ไปเลยนะ บอลโลกค่ะทุกคนบอลโลก เรามาดูในเกมกันบ้างทุกคน เราเรามาดูในเกมกันบ้าง ข้างนอกเยอะแล้วเราต้องมาในเกมบ้าง FIFA Mobile เนี่ย เออเอ้ยสวัสดีคนดูไปยังเออกราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะ ไม่รู้นะสวัสดีไปยังลืม แหมชึบ ถามว่าทำไมคลิปเดี่ยวช่วงนี้บ่อยจัง คุณก๊อตเขาตายแล้วตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลฮะ คุณก๊อตเขาตายพูดเล่นคุณก๊อตเขาไม่ได้ตายหรอกเขาแค่เป็นเด็กปัญญาอ่อน ไปวอเตอร์เขาเป็นเด็กปัญญาอ่อน คุณก๊อตอะ ทุกคน ตอนนี้ ผู้ติดตามผมสี่คนใช่ไหมฮะ ก็คนดูค่อนข้างเยอะนะทุกคนขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะ คนดูเยอะนะทุกคนเดี๋ยวผู้ติดตามไม่ได้เยอะมากแต่ก็สำหรับผมก็ดีใจแล้ว แต่ทำไมคลิปช่วงนี้คนดูน้อยจังเลยอะครับ น้อยจังเลยคันโตน่าปะจำชื่อไม่ได้ อ้าวไม่ใช่ ไหนแค่นี้คนดูน้อยมากเลยทุกคน คนดูน้อยน้อยคลิปช่วงนี้ จบคลิปที่คนดูนะนี่ผมว่าเหนื่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ สู้ต่อไปฮะ สู้ต่อไป คือยิงได้แล้วทุกคน วันนี้เราจะไปบอลโลกให้สุดเลยทุกคน แน่นอนชนะทุกคน อ่า อันนี้นะคลิปที่สองของวันนี้ใช่ไหมครับ อย่า อ๋อนะทุกคนง่วงนะ อาจจะมีเสียงแทรกอะไรนะฮะ ใครอยากให้ผมทำคลิปตลาดเซเว่นบ้าง เออเดินพาดูอะไรไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก ไม่อยากผมอยู่ตลาดอะตอนเนี้ย แต่ว่าทำไมถึงมานั่งเล่นอยู่อย่างนี้ฮะว่างฮะทุกคนง่ายๆเลยว่าง ไม่มีอะไรทำ โอ้ย ตอนนี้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  อะไรเนี่ยอ๋อ โอเคขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ขึ้นเตือน โอ้ยคิงนั่นเคดี เงี้ยว เออ ทุกคนคิดว่า ระดับมือใหม่ยากไหม ว่ามันมีการข้ามทีจะชนะเลยไหมอ่ะ ย้อนกลับมาทุกคน คุณดูนะผม ยิงลูกไกลด้วยเป็นไง ตึงแล้วตึงตึงอยู่ละตึงอยู่ละ โอ้ย เงียนเงียนเงียน อืมอืมอืม อืมอืม เอ้ยโอ้ยทุกคนเกือบกินเข้า อืม อืม ผมจะวิ่งเข้าโกเลยนะทุกคน ใครเชื่อว่าผมทำได้กดหนึ่งใครเชื่อว่าผมทำไม่ได้กดสองคุณเล่น ไม่ได้กดหรอกทุกคน มันมันมันไม่ใช่ไลฟ์สด ชุบเอไอ มันมันไม่ใช่ stream ทุกคนผมไม่ได้กด stream ผมอัดคลิปไปเฉยๆจุดโทษทุกคน โค้งโค้ง <laughs> รู้อยู่แล้วต้องรับได้ มีวิธีการยิงจุดโทษนะ อยากให้สอนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มา ถึงผมก็อยากให้ทุกคนสอนมากกว่าเพราะตอนนี้ เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลยทุกคน โหลดมาแล้วก็ไปฟาร์มตัวอะไรเงี้ยเลยคนดูผมยังไม่เคยอัดเกมที่ผมเล่นมาอัดอะไรเงี้ย เผื่อคนดูจะชอบมัง มัง เติมคำว่ามังด้วย ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาฮะ มัง มันมามันมือชอบไม่ชอบอืม ชุบชุบ โอ้ยจุดโทษ <laughs> ไม่ไม่จุดโทษหรอกทุกคนมันยังไม่ได้ ฟาร์มอะไรนี่ อืมอืมอืม ตี สับขาหลอก ขนาดผมสับขาหลอกมันยังจับทางผมได้เลยโกโกนี่จับทางเก่ง อืมสกัดไม่โดนอืม จะซองมินนี่ มันชื่ออะไรนะ ซองลองสักอย่างนี่แหละ ตีหลอก เฮ้ยมันตีมันไม่สามารถจับลูกตีหลอกผมได้วะ เตะแหวว ไปแล้ว โอ้จบแล้ว เจ็ดนาทีแล้วเหรอ งั้นเราไปอะไรดี อะไรดี อะไรดีทุกคน มันมืดเลยทุกคนขออนุญาตแสงขึ้นหน่อย ห้าร้อยซื้ออะไรได้ อืมเอ้ยลืมบอกเลยว่าเออวันนี้อยู่กับผม gura Channel นะทุกคนวันนี้เราอยู่ใน ลืมพูดไปวันนี้อยู่กับผม gura Channel ฮะวันนี้เราอยู่กับ FIFA Mobile นะทุกคน ลืมพูดไปเลย อือหือ ว่าอันนี้คือแบบ เล่นอย่างเพลิน อืมอีกรอบด้วยอีกสักรอบผมขอใครไม่เชื่อนะว่าผมเพิ่งมา นี่ทุกคน แรงเริ่มห้าหมื่นสองเจ็ดเอง คือแบบ แล้วทุกคนเนาะ ทุกคนคิดว่าอาร์เซนอลปะทะแมนยูใครชนะฮะ ผม ผม ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าผมฝั่งไหน เย่าหยาว่าถามว่าตา โอ้ ทีมผมโหดกว่า <laughs> มาทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ฟิวส่งกันละ ตอกนี้ เตียงโกปัด ลูกมองนี่แหละที่เด็ด เอาไปเว้ยแล้วมงแรงๆจัง เปิดมาก็ยังยิงไม่ได้เลยทุกคน โกมันเหนียวกว่าปกติโทษโกทำอะไรไม่ได้โทษโกไว้ก่อน ชิคชิคนี่รู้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 ทันรู้ทันรู้ทันไม่ฟาวด้วยเป็นไง โอ้กระตุก กระตุกทุกคน ขออนุญาตอันนี้ก่อนนะฮะปิดแชร์ มันหลุดมันกระตุกทุกคน ยิงนะทุกคนไม่เข้า มาลองยิงไกลบ้าง ก็ ยังไงทุกคน เออเดี๋ยวผมขอตัดหน่อยนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาว่าไงทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ เธอ ต้องยิงจังหวะนี้จังหวะยิงค่ะทุกคนเป็นไงเข้าด้วย โคตรตึง โคตรตึงโคตรอันตรายทุกคน แต่เด็กรอบมาเจอกันใหม่โอ้ยทุกคนลืมอัด ลืมอัดตอนยิงได้ ผมลืมอัดตอนผมยิงได้ อืม เป็นไง เออโดนโดนโดน โดนทุกคนมือไปโดน อ้าวเขายิงมันเลยแฮะ ตอนนี้มันก็เลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวตัดมาเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูช็อตแบบที่เท่ๆนะทุกคนเดี๋ยวตัดมาให้ดู ครึ่งแรกจบไป มา เจอกันอีกรอบนะทุกคนมาเจอกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบเฮ้ยโอ้ยทุกคนโดนยิงจนได้ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงก็ไปตัดสินคนให้มากมายก็ไม่จะใจร้ายกันเกินไป ทำไมฉัน โดนยิงแบบนี้เป็นอะไรฮือนะพลายพลาย ลบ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  ปึ๊บ ยิง เวียงโอ้โห ได้กดอัดไหมอ๋อกดกดกด แล้วอย่างนี้อาจจะยาวเลยทุกคนช็อตช็อตไหนผมอยากตัดผมจะบอก ตอนนั้นผมกินนมก่อน ไปเลย นั่งอยู่แล้วเห็นขาไก่มันเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะทุกคน ไอ้เหี่ยว ตอนนี้อ่ะขอเนี่ยช่วงติดคอ อันนี้นะเดี๋ยวจะกันใหม่ กดปิดก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนใกล้จบแล้ว กลับมาแล้วทุกคนก็สวัสดีครับ กลับมาละ จุบนี้เทลไปแล้วจังหวะนี้วิ่ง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  ทุกคนดูนะ เปิดเข้าไปแล้วไม่ยัง <laughs> ไม่เข้า โอกาสดีจังหวะได้แต่ไม่เข้า อืมอืมอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เออ จบแล้วทุกคน จบสกอร์ไปด้วยหกต่อหนึ่ง เป็นไงหกต่อหนึ่งเลยนะ ก็ที่มีเสียงแทรกอะไรก็ขอโทษด้วยนะไม่รู้ว่ามีไหมผมอยู่ตลาดอะทุกคน อย่าลืมตอบคำถามคลิปที่แล้วนะว่าอยากให้ผมมากันกี่คน คลิปไหนอะคลิปเอกเมอร์ดี้เมอร์ทุยเมอร์เฮ้ยเฮ้ยทุกคนลิ้นมาทุยไอคลิป murder mystery ทุกคน อย่าลืมมาตอบคำถามด้วยนะ โอเคไหม ก็ สำหรับใครที่ชอบก็ เดี๋ยวทุกคนมารู้อันนี้กันก่อน กดอัดนะ โอเคหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งสี่สองเก้าแปดสองเจ็ด ทำไมผมมีแต่กองหน้า ทำไมผมกองหน้าเยอะจัง อันนี้เป็นหนึ่งในกองหลังเอง จะทีมก่อนนะทุกคนขอขออนุญาต ช่างมัน กดตามแกะอัตโนมัติ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนะหมดยังวะ เอามาแล้วหมดละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะกดติดตาม เอาขอ ห้าไลค์ ถึงห้าไลค์ อี พี สอง เกมนะอืมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ